น้อง น้องสามคน เต้น ดนตรีมา ให้มันมี step หน่อยลูก ให้มันมี step นิดนึง ลูกค้าจะได้เห็นลูกค้าจะได้เข้าเข้าใจหรือเปล่าแล้วเราเปิดแข่งใกล้ๆกับ โลตัสด้วย แล้วพนักงานโลตัสสวยกว่าเราเยอะมาเนี่ยมา หนูโชว์เลย เร็วๆเดี๋ยวพี่พาไปสักคิ้วดูคิ้วพี่เป็นไง สักเสร็จเราออกจากร้านคนแม่งทักกูไปชินจังเลย พี่ไปไหนพี่ชินจัง มีผัวใช่ไหมตัวนิ่มมากเลย
ทำไมอ่ะทำไมต้องตัวนิ่มเวลามีแฟนอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องตัวนิ่มเวลามีผัวแล้วอ่ะ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
พาเมียมึงมาบ๊อบบี้
ถึงว่าหลังๆในตัวนิ่มจังเลยไอ้นี่
แน่ น้องพี่ขอดูดนตรีมา โอเค ไปสามคนเข้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวนี้ เต้นยกยกแยกแยกถ่ายรูปยัง อ่ามา ใช้เวลานานไหมลูกกว่าจะเอาตัวเข้ากางเกงได้เนี่ย ฮะ
ไปอำเขา
นั่นเนี่ยทำเป็นสบาย สวัสดีครับผม อันนี้หัวหน้าเหรอ
ผู้จัดการป่ะครับ
หัวหน้า ได้ใช่ไหมลูกน้องออกมาทำแบบนี้ได้เนาะ โอเค อ๋อถ่ายรูปอ่าโอเคมาเอายังไงเอาท่าไหนดี ทีละคนด้วย ทีละคนด้วยเซเว่นก็ไม่ได้จ้างกูมาด้วย คือตลาดจ้างมา ทีละคน เอาทำไมอายก็เอาลูกเอา ท่านแน่โอบนะอ่อนแน่ แล้วเขาเดินพาลูกมาเที่ยวสวนน้ำป่ะเนี่ย โอเคนะคะ โอเค อะไรนะคะ จักรแลหนีบหัว แหมที่อื่นเธอหนีบพี่ไม่พูดเลยนะ